สวัสดีเพื่อนๆค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Lunar Destiny นะคะ กลับมาเจอกับ mink ในการเล่น Pick a Card ค่ะ โดยในคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าจะมีใครนะคะที่คิดถึงคุณแล้วก็ติดต่อหาคุณในเร็วๆนี้นะคะ มีไพ่ให้เลือกทั้งหมด 4 ใบด้วยกันค่ะ ใบที่ 1 ใบที่ 2 ใบที่ 3 ใบสุดท้ายใบที่ 4 ค่ะ เพื่อนๆรู้สึกว่าไพ่ใบไหนดึงดูดเรามากที่สุด สามารถเลือกไพ่ใบนั้นแล้วก็กด time stamp ข้ามไปฟังคำทำนายได้เลยค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่นะคะใบที่ 1 ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าใครนะคะที่คิดถึงคุณแล้วก็จะติดต่อหาคุณในเร็วๆนี้นะคะ ขอดูหน่อยนะคะว่าเขาคนนั้นเนี่ยเป็นใครนะคะ Eight of Swords นะคะ The Star นะคะ แล้วก็เป็น King of Coins นะคะ mink รู้สึกว่าคนคนนี้เขาอาจจะมีบุคลิกนะคะ ภายนอกดูเป็นคนแข็งแข็งทื่อๆนะคะ อาจจะลักษณะการพูดของเขาว่ามันจะดูห้าวอ่ะดูมีความแบบซีเรียสจริงจังตรงไปตรงมา หรือบางครั้งเป็นคนที่พูดจาไม่ได้หวานไม่ได้โรแมนติกนะคะ ซึ่งในบางความสัมพันธ์เนี่ยคุณกับเขาอาจจะอยู่ใน status ของการเป็นเพื่อน หรือว่าบางคนอ่ะอยู่ใน friend zone friend with benefit แบบนั้นก็ได้ เพราะว่าเขาคนนี้ค่ะเป็นคนที่ค่อนข้างจะรักคนยากนะคะ คือเวลาที่เขาจะเลือกใครสักคนนะเขาจะชั่งใจเยอะ มันจะไม่ใช่มีแค่เรื่องของ emotion อะแต่มันจะมีในเรื่องของความเหมาะสม โปรไฟล์ทั้งคู่โอเคไหม หรือเป็นลักษณะที่แบบว่าความเข้ากันได้ ฐานะทางการเงินต่างๆ อะไรประมาณนี้ได้นะคะ ซึ่งคนคนนี้มีโอกาสที่อยู่ดีๆนะคะ เขาก็อาจจะมีการติดต่อกลับมานะคะ ซึ่งในการที่ติดต่อกลับมานะคะ mink รู้สึกว่าตัวเขาเองอะ ตอนแรกอะนะ ถ้าเกิดคุณเป็นฝ่ายที่พยายามเข้าหาเขาอะ mink รู้สึกว่าเขาจะดูมีกำแพงนะคะ ออกแนวแบบมีความเมินเฉย <coughs> ขออภัยค่ะ เมินเฉย ignore ไม่สนใจ ทำเป็นเลิศเลิศเชิดเชิดอะไรประมาณนี้เหมือนเขาอะค่อนข้างมีความแบบระมัดระวังตัว ไม่ยอมเปิดใจในความสัมพันธ์ง่ายๆอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าพอในวันหนึ่งนะคะที่ความสัมพันธ์อะ มันเริ่มเหมือนกับสนิทกันมากขึ้น รู้สึกให้ใจมากขึ้น มันเลยกลายเป็นว่าตัวเขาอะก็เริ่มมีการเทใจให้เรามากเรื่อยๆแบบนั้นก็ได้นะคะ แล้วมันก็เลยทำให้คนคนนี้รู้สึกคิดถึงคุณนะคะ รู้สึกแบบอยากจะเข้าหา เพราะฉะนั้นคนนี้ค่ะไม่ใช่คนที่แบบใหม่กิ้ง ต้องเป็นคนที่รู้จักกันมานานในระดับหนึ่ง บางคนน่ะเคยอาจจะคบกันมาก่อนด้วยซ้ำนะคะ หรือเป็นเพื่อนที่สนิทกันมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นคนนี้เป็นคนที่อยู่ใกล้ตัว บางครั้งก็ treat เราเหมือนเพื่อน บางครั้งก็ดูเหมือนกับว่ามีระยะไม่อยากเข้าหา แต่บางทีก็เป็นฝ่ายที่พยายามจะเข้าหาคุณเองแบบนั้นได้นะคะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแล้วทำไมนะคะเขาถึงคิดถึงคุณนะคะทำไมอยู่ดีๆเขาก็คิดถึงคุณขึ้นมานะคะ Queen of Swords นะคะ Nine of Cups นะคะ แล้วก็ The Hermit นะคะ mink มองว่าเพราะตัวคุณอยู่ดีๆก็เปลี่ยนไปนะคะ เช่นจากเมื่อก่อนเนี่ยคุณอาจจะเหมือนกับอาศัยใจดูแล take care นะคะ แต่ว่าในช่วงระยะเวลาเร็วๆนี้คุณอาจจะเริ่มมีการนิ่งมากขึ้นเย็นชามากขึ้นนะคะ แล้วเวลาคุยกับเขาอ่ะคุณก็ไม่ได้หวานไม่โรแมนติกนะคะ คือคุณคุยแบบชิลๆทั่วไปเหมือนเป็นเพื่อนที่คุยกันอะไรประมาณนี้ได้นะคะ แล้วก็ถ้าคุยอ่ะค่อนข้างจะคุยได้ลึกซึ้งในระดับหนึ่งนะ อาจจะเหมือนกับคุยปรึกษาในเรื่องการงานการเรียน หรือมีเรื่องปรึกษาในเรื่องชีวิตส่วนตัวแบบนั้นก็ได้นะคะ แต่มันเหมือนตัวเขารู้สึกว่าท่าทีบางอย่างของคุณน่ะมันดูเปลี่ยนไป เนี่ยดูเฉยดูเฉยมากจริงๆ แต่ว่าคุณก็ไม่ได้ตัดขาด ไม่ได้ตัดเยื่อใยกับเขานะ มีการประคับประคองความสัมพันธ์ไป เพียงแต่ว่าเขารู้สึกว่ามันมีบางอย่างที่ดูไม่เหมือนเดิม เช่นเขารู้สึกว่าคุณดูผิดหวังบางอย่างในตัวเขา ซึ่งอาจจะผิดหวังจากการที่เขาแทบไม่เคย take action หรือไม่ทำอะไรเลยในความสัมพันธ์นี้นะคะ เพราะฉะนั้นน่ะมันก็เลยทำให้เขาเนี่ยวนคิดถึงคุณนะคะว่า เอ๊ะ หรือว่า เขาเนี่ยไปทำอะไรผิดหรือเปล่า ทำไมคุณถึงดูเปลี่ยนไป คุณดูไม่พอใจแบบนั้นได้ค่ะ <coughs> คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่า แล้วนะคะเขาจะติดต่อหาคุณในเรื่องอะไรนะคะ Nine of Cups นะคะ Four of Cups ค่ะ แล้วก็ Strength นะคะ มีรู้สึกว่าตัวเขาจะติดต่อมาในเชิงที่เหมือนมี topic อะไรบางอย่างเข้ามาคุย แต่มันเป็น topic ที่จริงๆไม่ใช่เป็นประเด็นไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่อะไรเลย คุณรู้สึกว่าเป็น topic เล็กๆอะไรมาประมาณนี้แค่เหมือนกับเพื่อจะเปิดเรื่องให้มีเรื่องได้พูดคุยกันอะไรประมาณนี้ได้นะคะ บวกกับ Seven of Swords นะ คือเป็นได้ตั้งแต่เรื่องนี้ เป็นเรื่องที่เขาอาจจะแบบบางทีไม่จริงด้วยแต่งเรื่องขึ้นมาอย่างนั้นก็ได้นะคะ แบบสมมุติเรื่องขึ้นมาเพื่อที่จะมาคุยกับคุณอะไรประมาณนี้ หรือเป็นลักษณะที่ เอาความลับบางอย่างก็ได้นะ เหมือนกับมาเล่ามาเปิดเผยให้คุณฟังอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าหลักๆคือเขาพยายามที่จะดึงความสนใจให้คุณกลับมารู้สึกดีนะคะ หรือว่ามาอ่อนไหว หรือว่าแสดง emotion ที่ดูมีความน่ารักอ่อนโยนกับเขามากขึ้นนะคะ Six of Swords นะคะ Page of Cups นะคะ เนี่ยมีรู้สึกว่าตัวเขาอะมองว่าคุณนะเหมือนกำลังจะจากไปกำลังจะทิ้งระยะในความสัมพันธ์นี้เขาก็เลยรู้สึกว่าเขาต้องง้อแล้วแหละ เขาต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อดึงความสนใจนะคะ เพื่อให้คุณรู้นะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็ยังสนใจคุณอยู่นะ เพียงแต่ว่าตัวเขาในบางครั้งเนี่ยเหมือนกับไม่กล้าที่จะเดินหน้ามากกว่านี้นะคะ หรือบางคนถ้าเป็นความรักเก่าๆ คนคุยเก่าแฟนเก่าเนี่ย คือเขารู้สึกว่ามันมีขอบเขตหรือขอบหรือขีดจำกัดบางอย่างที่ทำให้เขาไม่สามารถกลับมาโดยตรงได้ แต่ไม่ได้หมายความว่าเขาจะไม่แคร์จะไม่รักจะไม่สนใจนะ ถ้าเกิดว่าเขาคิดว่าคุณรู้สึกว่ากำลังจะเฟดไปไม่โอเคมันเหมือนเขาก็พร้อมที่จะพยายามง้อเอาอกเอาใจแบบนั้นได้นะคะ โอเคก็เรียบร้อยนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่นะคะ ใบที่1ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูลัคนาราศีที่อาจจะเกี่ยวข้องนะคะ ส่วนสำหรับเพื่อนๆนะคะ คนไหนนะคะที่อยากรู้ว่าแล้วขอบเขตขีดจำกัดอะไรที่ทำให้ตัวเขารู้สึกว่ามันไม่สามารถเดินหน้าได้มากกว่านี้นะคะ ก็สามารถแอดไลน์ดูดวงส่วนตัวได้นะคะ mink แปะ ลิงก์นะคะไม่ใช่แปะลิงก์แปะชื่อนะคะเอาไว้ที่หน้าคลิปเรียบร้อยแล้วค่ะ และคะแนนราศีที่เกี่ยวข้องนะคะ มีราศีเมษธนูนะคะ ราศีมีนและสุดท้ายราศีกรกฎค่ะ เรียบร้อยสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่ 1 ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ แล้วก็กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ต่อมานะคะในส่วนข้อที่ 2 ไม่ใช่ข้อที่ใบที่ 2 นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าใครที่จะติดต่อหาคุณในเร็วๆนี้นะคะ ใครที่จะติดต่อหาคุณในเร็วๆนี้นะคะ มีรู้สึกว่าคนนี้เขามีโอกาสที่จะเป็นคนโสดนะคะแล้วก็เป็นคนที่อาจจะแวะเวียนวนเวียนอยู่ในชีวิตของคุณนั่นแหละ บางคนอาจจะอยู่ในสถานะของการเป็นเพื่อนนะคะ ที่อาจจะมีการแวะเวียนมาเจอกันบ้างเป็นครั้งคราวอะไรประมาณนี้ได้นะคะ หรือเป็นความสัมพันธ์ที่ ถ้าเป็นคนคุยนะมีรู้สึกเป็นความสัมพันธ์ที่ยังให้อิสระซึ่งกันและกันอยู่นะคะ แล้วก็อาจจะมีบางช่วงที่ก็ treat กันในเชิงที่ดูเป็นเพื่อน มีการบางทีก็เหมือนกับมาหายหายในบางช่วงอะไรประมาณนี้ได้เหมือนกันนะคะ คนนี้อาจจะเป็นคนที่เดินทางค่อนข้างบ่อยได้นะคะ หรือว่าเป็นคนที่อาจจะทำงานอะไรที่เกี่ยวกับ การ action เยอะๆนะคะ เช่นแบบทหารตำรวจเป็นช่างหรืออะไรเงี้ย คืออาชีพที่ดูค่อนข้างจะมีความลุยๆอะไรประมาณนี้ได้เหมือนกันนะคะ คนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างจะเจ้าเสน่ห์นะ มีรู้สึกว่าเป็นคนบริหารเสน่ห์เก่งมากนะคะ แต่ว่านะคะ เหมือนกับเป็นคนบริหารเสน่ห์เก่ง แต่ ไม่ค่อยเดินหน้าความสัมพันธ์กับใครนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะ treat คนที่เข้ามาในเชิงของการเป็นเพื่อนนะคะ เพราะว่าบางทีเจ้าตัว กรณีแรกนะ เจ้าตัวพอจะเลือกใครสักคนแบบซีเรียสจริงจังอะค่ะ จะคิดเยอะนะ มันก็เลยใช้ระยะเวลานานอะไรประมาณนี้ หรือนะคะในกรณีที่2นะคะ คือ ตัวเขาเองเนี่ยอาจจะมีใครสักคนที่เขาเหมือนกับเล็งเอาไว้แล้ว ว่าคนนี้ฉันกะจะดีลแบบเดินหน้าความสัมพันธ์แบบซีเรียสจริงจังอะไรประมาณนี้ มันเลยเป็นเหมือนกับว่าบริหารเสน่ห์นะ แต่ก็ ไม่ได้ให้เข้าถึงตัวได้ง่ายขนาดนั้น เพราะฉันมีคนในใจ แต่ก็เหมือนกับ treat ทุกคนในเชิงของการเป็นเพื่อนอะไรประมาณนี้ได้นะคะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแล้วทำไมนะคะ คนคนนี้ถึงได้นะคะโทรหาคุณนะคะทำไมเขาถึงได้โทรหาคุณนะคะ Ten of Coins นะคะ King of Wands นะคะ แล้วก็ Six of Coins มีรู้สึกว่าเขาคนนี้อาจจะโทรมาหาคุณเพราะในเรื่องเกี่ยวกับการงานหรือผลประโยชน์บางอย่างนะคะ ที่คุณสองคนอาจจะมีการช่วยเหลือเกื้อกูลกัน เช่นนะคะ ช่วยเหลือในเรื่องของการให้คำปรึกษาก็ดี ช่วยเหลือในเรื่องของ connection นะคะ หรืออาจจะช่วยในเรื่องเนี่ยที่เกี่ยวกับการเงินการ support บางอย่างอะไรประมาณนี้ได้ คือมันเหมือนตัวเขาเองค่ะ อาจจะมีแผนอะไรบางอย่างในใจเขา แล้วเขาอาจจะเหมือนกับมาการ มาออกแนวเหมือนขอความช่วยเหลืออะไรบางอย่างจากคุณแบบนั้นก็ได้นะคะ แต่มันไม่ได้เป็นไพ่เชิงเอาเปรียบนะ แต่มันมีโอกาสที่เหมือนกับพอทำอะไรด้วยกันแล้วอ่ะมันอาจจะเกื้อหนุนกัน support กันได้ดีอะไรประมาณนี้ได้นะคะ แล้วอีกส่วนหนึ่งอ่ะ มีรู้สึกว่าตัวเขาเองอะค่ะจะมี plan อะไรบางอย่างที่จะไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆอะไรแบบนี้แต่ว่า ยังมีความไม่มั่นใจนะคะ มันก็เลยอาจจะทำให้เขาอะเหมือนกับคิดถึงคุณขึ้นมานะว่าเฮ้ยมาปรึกษาคุณดีกว่าเขารู้สึกว่าคุณเหมือนมี sense อะไรบางอย่างในเรื่องเกี่ยวกับการงานหรือการทำธุรกิจหรือในเรื่องเกี่ยวกับวางแผนทางการเงินอะไรประมาณนี้ เขาก็เลยมองว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเขา action อะไรบางอย่างลงไปแต่มีคุณเป็น backup ให้กับเขาไม่ว่าจะเป็นกำลังใจนะคะหรือเป็นคนช่วยเหลือ support อะไรบางอย่างให้กับเขาหลังบ้านได้เนี่ยมันก็คงจะโอเคมากๆและอีกส่วนหนึ่งนะคะที่เขาเลือกที่จะติดต่อหาคุณนะคะคืออย่างแรกเนี่ยนอกจากที่เขารู้สึกว่าเชื่อใน sense สัญชาตญาณบางอย่างของคุณแล้วเชื่อในความรู้ของคุณแล้วอ่ะเขารู้สึกเขาสบายใจที่ได้อยู่ใกล้ๆกับคุณนะคะเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่เก่งมากในสายตาเขาเวลาที่คุณพูดอะไรบอกอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้เขาค่อนข้างที่จะรับฟังแล้วก็เชื่อในสิ่งที่คุณบอกอะไรแบบนี้ได้ค่ะและอีกส่วนหนึ่งอ่ะมีคิดว่าเหมือนเขาว่าอยากจะสนิทสนมกับคุณมากขึ้นโดยการที่จะหาอะไรบางอย่างอ่ะมาทำร่วมกับคุณเพื่อที่จะทำให้เราสองคนได้ใกล้ชิดกันมากขึ้นมีเวลาให้กันมากขึ้นและนั่นอาจจะหมายถึงทำให้เขารู้สึกว่า มันมีโอกาสในการพัฒนาความสัมพันธ์มากขึ้นได้นั่นเองนะคะคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าแล้วหลังจากนี้นะคะทิศทางความสัมพันธ์เนี่ยมันจะเป็นประมาณไหนนะคะหลังจากนี้นะคะทิศทางความสัมพันธ์จะเป็นประมาณไหน Seven of Swords นะคะ Strength นะคะแล้วก็ไพ่ Death นะคะ มีรู้สึกว่าในความสัมพันธ์ตรงเนี้ย ขอดู Seven of Swords หน่อย มีรู้สึกว่ามันจะมีการเอาความลับอะไรบางอย่างมาพูดคุยกันนะคะ แต่มีรู้สึกว่าในการพูดคุยตรงเนี้ยเดี๋ยวนะอะไรติดผ้า โอเค ในการพูดคุยตรงเนี้ยมันอาจจะเป็นจุดที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงบางอย่างในความสัมพันธ์ได้อย่างมากๆอะไรประมาณนี้นะขอดูหน่อยว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหนค่ะ มีรู้สึกว่า มันจะมีการมาคุยกัน แต่ตัวคุณเองอ่ะอาจจะรู้สึกว่าไม่ได้โอเคกับสิ่งที่เขาพูดก็ได้นะ คุณอาจจะรู้สึกว่ามันยังมีความแบบ ไม่น่าดิวอะไรบางอย่างอะไรประมาณนี้นะคะมันก็เลยทำให้คุณคิดเยอะถ้าเกิดว่าคุณจะต้องมีการลงทุนลงแรงหรือทุ่มเทอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์ตรงนี้เฮ้ยเหมือนกับคุณรู้สึกว่ามันจะไม่ work หรือเปล่าหรืออะไรประมาณนี้แล้วก็อาจจะมีความกลัวว่าเฮ้ยเดี๋ยวความสัมพันธ์ของเราที่มีอ่ะมันจะเสียไปด้วยหรือเปล่าหรืออะไรประมาณนี้เพราะมันมีในเรื่องเกี่ยวกับผลประโยชน์อะไรบางอย่างที่เข้ามานั่นเองนะคะคราวนี้ขอดูหน่อยว่าแล้วเขาจะตัดสินใจอย่างไรนะคะ Five of Swords Queen of Swords นะคะ Knight of Coins นะคะ มีรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าคุณนะตัดสินใจที่จะแบบว่าไม่ได้ช่วยแบบเต็มกำลัง มีรู้สึกว่าคุณจะช่วยในระดับหนึ่งแต่ว่าไม่ได้ช่วยเต็มกำลังอะไรประมาณนี้นะคะ หรือคุณอาจจะให้ไอเดียแนวคิดบางอย่างไปให้เขาว่าลองไปลุยนะคะ แล้วปรากฏว่ามันก็มีโอกาสที่มันจะไม่ค่อย work อะไรประมาณนี้ แล้วมันก็เลยทำให้เขาก็เลยรู้สึกว่า มันไม่ได้ปังอย่างที่คุณบอกจริงๆด้วยหรืออะไรประมาณนี้ได้นะ เพราะฉะนั้นนะคะมีรู้สึกว่าคนที่เข้ามาเนี่ยคือเขาน่าจะมาปรึกษาอะไรบางอย่างแหละแล้วเขามาด้วยความเปี่ยมล้นแล้วก็ความคาดหวังแต่ว่าคุณเหมือนแบบไกด์เขาไปแล้วว่าเฮ้ยมันมีจุดอ่อนนะมันไม่ work นะไม่เชียร์นะถ้าจะทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คือเหมือนกับถ้าเกิดเขาทำมันก็มีโอกาสที่จะแบบ ล้มหรือแบบเสียหายอะไรประมาณเนี้ยแต่คุณก็อาจจะแบบโอเค ถ้าอยากลองก็ลองมันจะมีบางจุดที่คุณอาจจะช่วย support ได้บ้างแล้วปรากฏว่า มันเหมือนกับกรณีแรกนะคือเขาไปลองแบบจริงๆแล้วมันก็ไม่เป็นอย่างที่ฝันกับอีกอันนึงคือเขาล้มเลิกกลางคันเพราะสิ่งที่คุณพูดเพราะว่าคุณน่ะไม่สนับสนุนในสิ่งที่เขาจะไปทำหรืออะไรประมาณนี้ได้นะคะโอเคก็เรียบร้อยนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่นะคะใบที่2นะคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของลัคนาราศีนะคะที่อาจจะเกี่ยวข้องค่ะ มีราศีกุมนะคะราศีมิถุนนะคะราศีกันนะคะแล้วก็ราศีเมษนะคะเรียบร้อยสำหรับคนที่เลือกใบไพ่ใบที่2เป็นอะไรไม่รู้ว่าพูดติดๆขัดๆนะขออภัยทุกคนด้วยนะคะโอเคแล้วก็กลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่นะคะใบที่3ค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในเร็วๆนี้นะคะจะมีใครนะคะที่คิดถึงคุณนะคะคนที่คิดถึงคุณเนี่ยเขาเป็นใครนะคะ Three of Swords นะคะ The Empress นะคะแล้วก็ King of Swords มีรู้สึกว่าในความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีปัญหากันมาก่อนหน้านี้เช่นอาจจะทะเลาะกันมีเรื่องของความบาดหมางหรือเป็นลักษณะที่อาจจะมีเรื่องของการนอกใจหรืออะไรประมาณนี้ได้นะคะ แล้วมันก็เป็นความสัมพันธ์ที่ดูค่อนข้างจะมีความแตกต่างกันเยอะพอสมควร บางคู่อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เคยรักกันแล้วต่างฝ่ายต่างแยกย้ายไปมีคนใหม่ได้ด้วยเหมือนกันนะคะHigh Priestess นะคะ Four of Swords นะคะ มีรู้สึกว่าคนนี้เป็นคนที่เคยแบบใส่ใจ take care ดูแลคุณมากๆนะคะเหมือนปกติมีอะไรก็ค่อนข้างจะยอมแล้วก็ตามใจตลอดอะไรแบบนี้แต่ว่าคนนี้อยู่ดีๆเนี่ยเขาก็อาจจะนิ่งไปอยู่ดีๆเขาก็เงียบไปนะคะซึ่งกรณีแรกนะ mink มองว่าคนนี้มีโอกาสที่จะเจ็บป่วยไม่สบายได้ด้วยในช่วงนี้นะคะหรืออย่างที่สองนะคะคือคนคนนี้ เหมือนกับเคยมี part ที่ซีเรียสจริงจังมากๆแล้วอยู่ดีๆความสัมพันธ์มันก็ค่อยๆลดความสำคัญลงจนในวันหนึ่งมีการตัดจบความสัมพันธ์ไปนะคะเพราะฉะนั้นกรณีนี้เป็นคนคุยเก่าแฟนเก่าอะไรแบบนี้ได้เหมือนกันนะคะ Three of Cups นะคะ Eight of Swords นะคะแล้วก็ Knight of Swords ค่ะ ซึ่งความสัมพันธ์ตรงนี้มันก็เลยออกแนวว่าเหมือนจะยังสามารถเป็นเพื่อนกันได้บ้างนะ แต่ว่ามันก็มีสภาวะที่เหมือนกับ เขาจะห่างจากคุณไปช่วงหนึ่งเลยอะเพื่อแบบไปเคลียร์ความรู้สึกตัวเอง แล้วก็จะมีแต่คุณนั่นแหละที่พยายามจะเข้าหาเขาอะไรประมาณนี้ แต่ว่าในเจตนาของคนที่เข้าไปมันเหมือนก็ไม่ได้เชิงว่าจะงอด้วยนะ แต่ว่าก็พยายามจะทำให้มันไม่มีปัญหากันรุนแรง พยายามจะเหมือนเยียวยาความรู้สึกอะไรประมาณนี้ได้นะคะ The Star นะคะ Page of Swords นะคะ แล้วก็ Eight of Swords นะคะ แล้วนะตอนนี้มันเหมือนตัวเขาอาจจะอยู่ในจุดที่เข้มแข็งมากขึ้น เขารู้สึกสบายใจมากขึ้นนะคะ อารมณ์ประมาณว่าโอเคก็มองความสัมพันธ์นี้ในเชิงของการเป็นเพื่อนกันเป็นพี่น้องมากขึ้นนะ จนบางทีอาจจะทำให้คุณรู้สึกงงๆว่าเอ๊ะสรุปเขายังไงเนี่ย เขาเคลียร์ใจได้แล้วใช่ไหม จะไม่มีปัญหาแล้วหรือเปล่า หรืออะไรประมาณนั้นได้นะคะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแล้วเขาจะติดต่อหาคุณในเรื่องอะไรนะคะ เขาคนนี้จะติดต่อหาคุณนะคะในเรื่องอะไรนะคะ Nine of Swords นะคะ King of Coins นะคะ แล้วก็ Knight of Wands นะคะ มีรู้สึกว่าในการที่เขาเนี่ยจะติดต่อหาคุณนะ เพราะ มันเหมือนเขารู้สึกว่าเขามีเรื่องเครียด เขามีเรื่องไม่สบายใจ แล้วเขาต้องการกำลังใจ หรือว่าต้องการการช่วยเหลือ support บางอย่างอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วเขาก็เลยนึกถึงคุณเป็นคนแรกๆ เพราะเขามองว่าคุณเป็นคนเก่ง เป็นคนที่เหมือนกับว่าฉลาดในเรื่องของการวางแผนเหตุผล แล้วก็เป็นคนที่ให้คำปรึกษาได้ดีอะไรประมาณนี้ แล้วเขาก็คิดว่าถ้าเกิดว่าเขาขอความช่วยเหลือจากคุณจริงๆอ่ะ คุณก็น่าจะเป็นคนแรกๆที่มีการ take action นะคะ ในการติดต่อกลับนะ หรือคุยด้วย หรือจะมาหา หรืออะไรประมาณนั้นได้นะคะ Seven of Coins นะคะ Judgment ความสัมพันธ์ตรงนี้อาจจะมีการถูก treat ในเชิงของการเป็นเพื่อนไปแล้วนะ ซึ่งมันเหมือนตัวเขาก็คิดว่าเราก็คงมองว่าเขาเนี่ยอาจจะแบบเป็นแค่เพื่อนจริงๆนะ เพราะฉะนั้นมันก็ ดูมีความโปร่งใสในระดับหนึ่งดูแบบไม่ได้จะต้องมี something อะไรนะ เขาแค่ต้องการกำลังใจหรือการ ช่วยเหลือสิ่งดีๆจากเราเท่านั้นเองอะไรประมาณนี้ได้นะคะ Eight of Wands The Moon นะคะ แต่ mink รู้สึกว่าพอมันมีเหตุการณ์ที่ทำให้ได้กลับมาคุยอ่ะมันก็แอบมีความหวั่นไหวนะ แต่ว่าสุดท้ายอ่ะต่างฝ่ายต่างก็พยายามดึงอารมณ์ตัวเองค่ะ ให้กลับไปใน feel ที่แบบไม่คาดหวังกับความสัมพันธ์ตรงนี้ให้อิสระซึ่งกันและกันแบบนั้นได้นะคะ เพราะความสัมพันธ์ตรงนี้มันเหมือนเขามองว่าคุณน่ะค่อนข้างจะแสดงออกชัดเจนแล้วแหละว่าคุณน่ะ แบบเคลียร์แล้วกับความรู้สึกคุณคงไม่ได้อยากจะไปต่อไม่อะไรแล้วอะไรประมาณนี้เพราะว่าท่าทีของคุณมันดูค่อนข้างจะดูแข็งดูนิ่งอยู่เย็นชาหรืออะไรประมาณนี้ได้ เพราะฉะนั้นนะคะมีเลยรู้สึกว่าคนนี้โทร หาคุณนะคะหรือติดต่อเพื่อขอกำลังใจหรืออยากได้สิ่งดีๆแล้วเขาก็คิดว่าในความสัมพันธ์ถ้าเป็นในเชิงของความรักเขาคงจะหมดหวังไปแล้วเพราะว่าคุณคงไม่ได้มีเยื่อใยอะไรเลยนะคือการแสดงออกของคุณมันคือเพื่อนแบบเพื่อนจริงๆอะไรแบบนั้นได้นะคะก็เลยมองว่าก็คุยในเชิงเพื่อนได้นี่นาอะไรประมาณนี้นะคะโอเคนะคะก็เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของลัคนาราศีที่อาจจะเกี่ยวข้องค่ะ ส่วนสำหรับใครนะคะที่อยากจะรู้เพิ่มเติมว่าแล้วความรู้สึกลึกๆที่แท้จริงนะคะของเขาเนี่ยเขาคิดยังไงกันแน่แล้วหรือว่าเขาอยากให้คุณ action แบบไหนนะคะสามารถ add ไลน์ดูดวงส่วนตัวได้นะจ๊ะ ลัคนาราศีนะคะที่เกี่ยวข้องมีราศีกุมราศีพิจิกราศีธนูแล้วก็ราศีสิงห์ค่ะเรียบร้อยสำหรับคนที่เลือกไพ่นะคะใบที่3ก็ขอบคุณทุกคนมากๆแล้วก็กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่นะคะใบที่4ค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าใครคือคนที่จะติดต่อหาคุณในเร็วๆนี้นะคะใครที่จะติดต่อหาคุณในเร็วๆนี้เป็น Seven of Coins นะคะ Nine of Swords นะคะ Nine of Wands นะคะมีรู้สึกว่าคนนี้อาจจะเป็นเพื่อนของคุณนะคะที่เหมือนกับอยู่ดีๆก็ติดต่อหาคุณแบบปุบปับกระทันหันหรือบางครั้งอยู่ดีๆก็บุกมาเลยมาหาเลยหรืออะไรประมาณนี้ได้เหมือนกันนะคะซึ่งคนคนนี้เขาอาจจะมีนิสัยบุคลิกบางอย่างที่ดูเด็กๆนะคะเป็นคนบางทีก็ดูน่ารักขี้อ้อนแต่บางครั้งก็ดูเหมือนเป็นคนที่ไม่กล้าขอความช่วยเหลือจากใครอะไรประมาณนี้ได้นะคะมันเหมือนตัวเขาอยู่ดีๆก็รู้สึกคิดถึงคุณขึ้นมาเพราะ เขาอาจจะเหมือนกับต้องการอะไรบางอย่างเช่นนะคะอาจจะ เหมือนกับว่าขอคำปรึกษาอะไรแบบนี้ก็ได้นะ เขาอาจจะเหมือนกับ เพราะไพ่ของคุณมันเป็นไพ่ราชินีไพ่ของเขาไม่มีไพ่เด็กด้วยนะมีเลยมองว่าเหมือนกับมาขอคำปรึกษาอะไรบางอย่างที่เขาน่ะคิดไม่ตกอะไรประมาณนี้แล้วเขารู้สึกว่าการมีคุณน่ะมันคือความสบายใจอะไรประมาณนี้ได้นะคะเหมือนคุณอาจจะเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้เขารู้สึกมั่นใจในตัวเอง รู้สึกว่าเอ้ยอ๋ออันนี้ทำได้อันนี้ทำไม่ได้อะไรประมาณนั้นได้นะคะ Five of Swords นะคะ Five of Coins ซึ่งคนคนนี้เขาเองเนี่ยอาจจะ เหมือนกับเป็นช่วงของการต่อสู้กับชีวิตนะคะในเรื่องที่เกี่ยวกับการหาความมั่นคงหาธุรกิจส่วนตัวมองหาโอกาสใหม่ๆให้กับตัวเองแต่ว่าตัวเขาอาจจะยังมีสภาวะของความไม่พร้อมเช่นความรู้ที่มียังไม่มากพอนะคะหรือการเงินที่มีอาจจะยังไม่มากพออะไรประมาณนี้ได้ค่ะมันก็เลยเหมือนกับว่าออกแนวแบบ จะบอกมาขอความช่วยเหลือคุณไหมก็ไม่เชิงอะไรประมาณนี้นะ แต่ mink คิดว่าตัวเขาอะ เหมือนกับเขากำลังคิดว่าเขาควรที่จะรับโอกาสใหม่ๆบางอย่างที่เขาได้มาอย่างลับๆไหมหรืออะไรประมาณนี้แล้วถ้าเกิดว่าคุณนะคะรู้สึกแบบเอ้ยเชียร์นะโอเคอะไรประมาณนี้มันจะทำให้เขารู้สึกสบายใจอะเหมือนกับมีคนคิดแบบเดียวกับเขาเลยอะไรประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้นน่ะมันเลยเหมือนกับคุณก็จะเป็นจุดเปลี่ยนบางอย่างเวลาที่เขาจะตัดสินใจทำนั่นทำนี่อะไรประมาณนี้เขาก็เลยจะวิ่งมาปรึกษาคุณนะคะซึ่งคนนี้อาจจะเป็นเพื่อนคุณก็ได้นะหรืออาจจะเป็นคนที่คุณแบบรู้จักแล้วก็มีความสนิทสนมในระดับหนึ่งอะไรแบบนี้มีรู้สึกว่าคนคนนี้เขาค่อนข้างจะฟังคุณพอสมควรนะคะคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า แล้วนะคะใน การติดต่อเนี่ยเขาจะติดต่อหาคุณในเรื่องอะไรนะคะคนนี้เขาจะติดต่อหาคุณในเรื่องอะไรนะคะ คือมีรู้สึกว่าจริงๆอ่ะเขามี topic บางอย่างที่เขาอยากจะมาคุยนะแต่ว่าถ้าถามว่าสาเหตุหลักๆที่ทำให้เขาติดต่อหาคุณน่ะเพราะนะคะเขารู้สึกว่าเหมือนคุณน่ะกำลังจะหายไปเขารู้สึกว่าคุณดูมีการทิ้งระยะดูแบบไม่ค่อยคุยหรือไม่ค่อยมาเจอแล้วอะไรประมาณเนี้ย ทั้งที่เหมือนก่อนหน้านี้เขารู้สึกว่าคุณก็ยังให้ความสำคัญกับเขาอยู่แล้วก็เฟดออกไปนะคะมันก็เลยทำให้เขาเนี่ยรู้สึกคิดถึงคุณนะคะมันเลยเป็นจุดที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาต้องมีการกระตือรือร้น action บางอย่างให้คุณรับรู้นะคะว่าคุณน่ะยังเป็นคนที่มีความหมายสำหรับเขานะคุณน่ะยังเป็นคนสำคัญแล้วเขาก็ยังนึกถึงคุณอยู่ตลอดอะไรประมาณนี้ได้นะคะแล้วมันเหมือนตัวเขาเองเนี่ยก็กลัวว่าคุณจะกังวลใจมีเรื่องคิดมากอะไรไหมทำไมคุณถึงได้เงียบไปนิ่งไปอะไรแบบเนี้ย จุดเนี้ยน่าจะเป็นจุดหลักๆที่ทำให้ตัวเขาอะค่ะก็เลยเหมือนกับ พยายามที่จะ เหมือนกับว่า ทักกลับมาโทรกลับมาอะไรประมาณนี้ได้นะคะ มันเหมือนกับเขารู้สึกว่ายังไงอะถึงคุณจะเฟดออกไป <coughs> แต่จริงๆในใจเนี่ยคุณน่าจะยังรู้สึกดีกับเขาอยู่แหละยังไงก็ยังหวั่นไหวอยู่นะคะมันก็เลยทำให้เขาพยายามจะใกล้ชิดแล้วก็เอาอกเอาใจใส่ใจพยายามจะ support แล้วก็พยายามทำให้คุณน่ะรู้สึกว่าคุณน่ะอยู่ในชีวิตเขานะ อยู่ในเรื่องราว story ของเขาตลอดนั่นแหละอะไรประมาณนี้นะคะซึ่งมันเหมือนตัวเขารู้สึกไม่สบายใจเอาง่ายๆเวลาที่ไม่ได้มีคุณอะไรแบบนั้นได้นะคะ แล้วมีรู้สึกว่าที่จริงตัวเขามีโอกาสที่จะมีคนใหม่ๆเข้ามาด้วยนะแล้วก็คนใหม่ที่เข้ามาเนี่ยอาจจะมาในเวที่ เรื่องเกี่ยวกับการงานหรือว่ามาในเวที่เหมือนกับพร้อมจะจริงจังกับเขาอะไรประมาณนี้ได้นะคะแต่มันเหมือนตัวเขาเองอะค่ะ มันเหมือนตัวเขาเองอะ กลัวกับความสัมพันธ์ใหม่ๆไม่ใช่ว่าแบบว่าจะพูดไงเหมือนเขาก็อาจจะรู้สึกสนใจความสัมพันธ์ใหม่ๆที่เข้ามานะที่มันน่าตื่นเต้นน่ะแต่ลึกๆอะเขาก็ยังกลัวกับการเริ่มต้นใหม่เพราะว่าไม่รู้ว่ามันดีจริงไหมอะไรประมาณนี้มันก็เลยทำให้ตัวเขาอะค่ะอาจจะมีการพยายามถอยแล้วก็เฟดออกมาจากความสัมพันธ์ใหม่ๆนะซึ่ง mink เลยมองว่า ไม่แน่ใจนะที่คุณออกไปเนี่ยเพราะคุณรู้สึกว่าเขากำลังสนใจคนอื่นหรือเปล่าคุณก็เลยถอยออกมาส่วนตัวเขาเองอ่ะเหมือนดีด้ากับความสัมพันธ์ใหม่ๆหรือการเริ่มต้นใหม่อะไรบางอย่างในชีวิตของเขาอะค่ะแต่สักพักพอเขารู้สึกว่าเหมือนคุณอ่ะแบบหายไปเลยพอเขาเหมือนสนใจคุณน้อยลงไปโฟกัสเรื่องกิจกรรมอื่นของเขาหรือไปโฟกัสกับคนใหม่ๆที่เข้ามาเขาก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าจะไม่ดีแล้วไงเขาก็เลยต้องพยายามกลับมาให้ความสำคัญกับคุณอีกรอบหนึ่งนั่นเองนะคะโอเคก็เรียบร้อยนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่นะคะใบสุดท้ายนะคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนลัคนาราศีนะคะที่อาจจะเกี่ยวข้องค่ะส่วนสำหรับใครนะคะที่อยากจะดูแบบละเอียดนะคะว่าเขาคิดยังไงรู้สึกยังไงกับเรากันแน่แล้วมีแนวโน้มที่เขาจะ take action แบบไหนนะคะก็สามารถแอดไลน์ดูดวงได้ค่ะลัคนาราศีที่เกี่ยวข้องนะคะมีราศีมีนนะคะราศี มีนเหมือนกันซ้ำขออีกใบหนึ่งนะคะเป็นราศีเมษนะคะราศีมังกรแล้วก็ราศีกรกฎค่ะเรียบร้อยสำหรับคนที่เลือกไพ่นะคะใบสุดท้ายนะคะก็ขอบคุณทุกคนมากๆแล้วก็กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ